สวัสดีค่ะ มื้อนี้โบ้กุ้งออนทัวร์มางมหอยจ้ะพี่น้อง มางมหอยเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแน่ มางมหอยไปแกงไปต้มจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้า สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ จัดไป
มาจ้ะ มาจ้ะ ไปเบิ่งหอยเด้อจ้ะ ตามท่งนาจ้ะพี่น้อง อยู่แถวลาดหลุมแก้วคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งหอย มึงสิได้หลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ หมากหอยเนาะจ้ะเนาะ ตามไปเลยจ้า ไปดูหอยจ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เบิ่งแหน่ ดึงในกิ่งไม้กะ หมากหอยกะติดหลายหลายพี่น้อง ใหม่ๆ กะย่านๆ กลัวๆ แหน่อยู่จ้ะพี่น้อง บ่กล้าลงจ้ะ ย่านมีปิงจ้ะพี่น้อง จักมีบ่มีดอกล่ะ หางมตามขอบมันจ้าพี่น้อง มาจ้า มาเด้อ กล้าๆ กลัวๆ บ่กล้าลง ลองงมเบิ่งของขอบๆ มันจ้ะพี่น้อง ลองงมเบิ่ง ตามท้องไอ้ท่อก็มีหลายอยู่จ้ะพี่น้อง มีอันน้อยแน่ อันใหญ่แน่ บ่กล้าลงปานใด เบิ่งจ้า เบิ่งนะ นางถ่าย เตรียมตัวละจ้า เตรียมตัวลงละจ้า คุณโบถ่ายให้นางจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาย้านบ่ เบิ่งสิดึงในกิ่งไม้ก่อนจ้าพี่น้อง เอาในกิ่งไม้ก่อนเนาะจ้าเนาะ กิ่งไม้ก็หลายหลาย เบิ่งแหน่ มีตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เหลียวเห็นบ่น้อจ้า ผู้ยืนถ่ายเพิ่นก็ถ่ายอยู่ข้างบนพุ้นจ้าพี่น้อง ในกิ่งไม้ก็หลายหลายจ้า มักมาหาของกินของอยากพี่น้อง ขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้เนาะ จ้า เริ่มแล้วจ้า เริ่มมางมแล้วจ้า เริ่มลงแล้ว เริ่มลงแล้ว น้ำก็มีหม่องลึกแน่ บ่ลึกแน่จ้า อยู่ขอบๆ มันจ้าพี่น้อง หน่วยน้อยหน่วยใหญ่จ้าพี่น้อง <laughs> ย้านแน่จ้า นี่จ้า นี่ นี่ เบิ่งแน่ <laughs> นางขึ้น นางเลือกอยู่ข้างบนจ้าพี่น้อง กุ้งเป็นคนงมจ้าพี่น้อง <laughs> ฝากติดตามเลยเด้อจ้า